วันนี้เรามาดูส่งมอบนะครับรถ บอกว่า20กว่าคันนะครับ20กว่าคัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคันไหนบ้างครับผม โอ้โหครับมีแต่คันสวยๆครับวันนี้ส่งมอบ20คันนะครับผมตรงนี้ ครับผม ลูกค้าท่านใดบ้างนะครับผมวันนี้พร้อมกันมากนะครับผม20กว่าคันนะครับผมวันนี้ พร้อมฤกษ์ดียามดีครับวันนี้วันที่3เดือน3ครับผม วันที่3เดือน3นะครับผม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับผมวันนี้ ครับผม ครับผม ครับ ลูกค้ามารับรถกันแล้วนะครับผมวันนี้ ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ นะครับนี่ก็เตรียมพร้อมกันนะครับผมวันนี้ ครับส่งมอบ ครับเตรียมพร้อมกันมากนะครับวันนี้ ครับผม วันนี้ที่อีซูซุบำรุงยงครับบรรยากาศส่งมอบวันนี้ฤกษ์ดี3เดือน3ครับผม3เดือน3ครับ3เดือน3ครับ3เดือน3ครับวันนี้ ครับผม อะไรดีฮะ สุดยอดครับสุดยอด